Jeeze! Mmm! Poo poo! It's hot. Huh? What? Well. I, I could stay tight. Look at that. Okay. Wow. Okay. I'm going to find a man. เอ็นตะขากร้อออริสุพีเพชรีเพนไม่ใช่หรืเพนปากกาเพ็รปากกาคิวควิดตอสินีอ่าบบแบบ แล็หนูแล็หนูสันพาทิตย์พาทิตทีละทีอาเวลล่มวีแวนรถตู้รเรบออยูกำแพงเอ็กซไฮรพอร์วายเรือยอดซีซิบา 1, O-N-E. e, 1, 2, t, l, a, m, j, t, l, a, m, j, t, w, o, 2, 3, t, e, t, u, t, e, c, A E E V F O F O G A F O F A I V A 1 V A N T W O ใช้นิ้วชี้ลูกใช้นิ้วชี้แบบนี้กำไว้ก่อนเราใช้นิ้วชี้เอ้ยเบื่อ วันวันทูวันทูทรีวันทูทรีส่วันทู่้าวันทูส่้าหกวันทูทรีสฟ้าก 7 1 2 3 four, five, six, seven, seven. 8 8 1 2 9เอาใหม่1 1สิ้นโลก I mean, one. One, n e 1 mm. O N E ลูก O N E One One Two T w U O Two Three T th One ใช่แล้วลูกเนี่ย T H R E E นี่ล่ะ F O F O you are uh, four five one two three four, five, one one two one two three one two three four one two three four five one two three four five six

อุ y, e. ้ย e ก็ค่ะ e S E V E N อะไรเซเว่นไง7เซเว่นเซเว่นอ่าต่อไปเป็นเอ E เอทอีอ่าอ่ามอ แต่แต่ว่าออยมันมันมันต้องมีแบบนี้ม,มันต้องมีกลมๆ